แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านม่านบางสีขาวนวลปลุกเจ้าตูบ ลูกหมาขนปุยสีน้ำตาลทองให้ลืมตาตื่น กลิ่นหอมของดอกจำปาที่ลอยมาจากสวนข้างบ้าน ปลุกความสดชื่นในเช้าวันใหม่ ทว่าความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน เสียงเรียกชื่อ น้องภูมิ ดังมาจากในบ้านทำเอาเจ้าตูบใจหายวาบ ก่อนที่ประตูรั้วจะถูกเปิดออก โดยเด็กชายวัย8 ขวบ ผมดำขลับ ดวงตากลมโตที่กำลังวิ่งหน้าตาตื่นออกมา เจ้าตูบ ไปไหนมา เสียงน้องภูมิแผ่วเบาด้วยความโล่งอก ลูกหมาน้อยวิ่งเข้าไปคลอเคลียที่ขา เสียงกระดิกหางดังเหมือนระฆังเล็กๆ ในความเงียบสงบของหมู่บ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ ความผูกพันระหว่างเด็กชายกับลูกหมาจรจัดที่เขาเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็ก แน่นแฟ้นเกินกว่าจะบรรยาย น้องภูมิแบ่งปันทุกสิ่ง แม้กระทั่งขนมปังชิ้นสุดท้ายในกล่องนมของเขา แต่แล้ววันหนึ่ง วันที่อากาศร้อนอบอ้าวผิดปกติ น้องภูมิก็ต้องเดินทางไปเยี่ยมคุณยายที่ต่างจังหวัด พร้อมกับพ่อแม่ ทิ้งให้เจ้าตูบอยู่ตามลำพังในบ้านหลังใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ การรอคอยที่ยาวนานเริ่มก่อตัวขึ้น ความเหงาเข้ามาแทนที่เสียงเรียกชื่ออันคุ้นเคย เจ้าตูบเดินวนไปมาในสวน คลอเคลียกับกระถางต้นไม้ที่คุณยายเคยรดน้ำให้ กลิ่นดินชื้นๆ ผสมกับกลิ่นอายของความคุ้นเคยทำให้เขานึกถึงน้องภูมิเสมอ คืนนั้นเองความผิดพลาดก็เกิดขึ้น ประตูรั้วที่ปิดไม่สนิท ถูกลมพัดจนแหงมออก กลิ่นอันยั่วยวนของปลาทูทอดจากตลาดนัดที่อยู่ไม่ไกล ลอยมาแตะจมูก เจ้าตูบผู้หิวโหยและอ่อนแอ ยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่สัญชาตญาณจะนำพาให้ก้าวเท้าออกไปจากอาณาเขตอันปลอดภัย โลกภายนอกกว้างใหญ่และน่ากลัวกว่าที่คิด เสียงรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมาเหมือนสัตว์ร้ายยามค่ำคืน ไฟสว่างวาบจากหน้าร้านค้าข้างทางทำให้เขาต้องหรี่ตาลง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความไม่คุ้นเคย การเดินทางของเจ้าตูบเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง เขาเดินเลียบไปตามถนนสายเล็กๆ มุ่งหน้าไปยังทิศที่เขาได้กลิ่นปลาทูอันเย้ายวน แต่เมื่อไปถึงตลาดนัดกลับพบเพียงความว่างเปล่าและเศษขยะที่ลมพัดปลิวไปมา ความผิดหวังทำให้เขาหันหลังกลับ แต่ทิศทางกลับบ้านกลับเลือนราง เขาหลงทางเสียแล้ว ความกลัวเริ่มเข้าเกาะกลุ่มหัวใจดวงน้อยๆ เวลาผ่านไป เจ้าตูบต้องเผชิญกับอุปสรรคนานาประการ เขาต้องหลบเลี่ยงรถยนต์ที่วิ่งด้วยความเร็วสูง ต้องหาอาหารจากกองขยะที่ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง ต้องทนหนาวเหน็บยามค่ำคืน โดยมีเพียงเศษกระดาษแข็งเป็นที่กำบัง เขาได้พบกับสุนัขจรจัดตัวอื่น ๆ ที่มีชะตากรรมคล้ายคลึงกัน บางตัวก็ดูดุร้าย บางตัวก็อ่อนโยน แต่ทุกตัวต่างก็มีแววตาแห่งความหวังริบหรี่ ในวันหนึ่ง ขณะที่เขาเดินโซซัดโซเซอยู่ริมถนนสายหนึ่งที่ตัดผ่านทุ่งนาเขียวขจี เขาก็เหลือบไปเห็นรถบรรทุกคันหนึ่งที่กำลังจอดแวะพักอยู่ข้างทาง ด้านหลังรถมีลังไม้หลายใบวางอยู่ กลิ่นขนมปังที่คุ้นเคยอย่างประหลาดลอยมาแตะจมูกทำให้เขาตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ๆ ทันใดนั้นเอง ประตูหลังรถก็เปิดออก ชายคนหนึ่งรูปร่างสันทัดในชุดคนขับรถก็ก้าวลงมา เขาเห็นเจ้าตูบและยิ้มอย่างอ่อนโยน มานี่สิเจ้าหนู เขาพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น แล้วยื่นขนมปังชิ้นหนึ่งให้ เจ้าตูบลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ความหิวและความอบอุ่นในน้ำเสียงของชายคนนั้นทำให้เขากล้าที่จะเดินเข้าไปรับขนมปัง เมื่อเขากินเสร็จ ชายคนนั้นก็เปิดประตูรถด้านหลัง ขึ้นมาจะไปไหนต่อล่ะ เจ้าตูบมองเข้าไปในรถ เห็นที่นอนนุ่มๆ และกลิ่นอาหารที่น่าจะอร่อยทำให้เขากระโดดขึ้นไปทันที ชายคนนั้นปิดประตูรถเบาๆ แล้วขับออกไป การเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นขึ้น เจ้าตูบได้เห็นทิวทัศน์ที่แตกต่างออกไป เขาผ่านเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้า ผ่านชนบทที่เงียบสงบ และผ่านภูเขาที่ปกคลุมด้วยหมอกจางๆ ชายคนขับรถใจดีเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง บางครั้งก็เปิดเพลงที่ทำให้เจ้าตูบรู้สึกผ่อนคลาย เขาได้กินอาหารดีๆ ได้นอนหลับอย่างสบาย แต่ในใจลึกๆ เขาก็ยังคงคิดถึงน้องภูมิ วันแล้ววันเล่า เมื่อรถบรรทุกจอดแวะพักในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ชายคนนั้นก็พาเจ้าตูบเดินเล่นในตลาดเช้า เจ้าตูบเดินดมกลิ่นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้กลิ่นที่คุ้นเคยอย่างประหลาด กลิ่นธูปหอมจากวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ไม่ไกล เขารู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดให้เดินไปทางนั้น พลันสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นภาพวาดเก่าแก่ที่อยู่บนผนังโบสถ์ เป็นภาพของเด็กชายคนหนึ่งกำลังอุ้มลูกหมาตัวน้อย ภาพนั้นเหมือนกับเงาสะท้อนในกระจก เขาจำได้ทันทีว่าเป็นเขาและน้องภูมิ หัวใจของเจ้าตูบพองโตด้วยความตื่นเต้น เขารีบวิ่งเข้าไปในโบสถ์อย่างรวดเร็ว กลิ่นธูปที่หอมอบอวลไปทั่วทั้งอาคาร ยิ่งทำให้เขามั่นใจ เขาเดินไปตามทางเดินที่ปูด้วยหินโบราณ จนกระทั่งมาถึงแท่นบูชาเบื้องหน้า เป็นที่ตั้งของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เปล่งประกายราวกับทองคำ ด้านข้างแท่นบูชา มีรูปปั้นสุนัขตัวหนึ่งแกะสลักอย่างงดงาม ลวดลายที่สลักอยู่บนรูปปั้นนั้นดูคุ้นตาอย่างประหลาด เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็สังเกตเห็นว่าลวดลายเหล่านั้นไม่ใช่เพียงแค่ลวดลาย แต่เป็นอักขระโบราณที่ซ่อนเร้นอยู่ และเมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องผ่านช่องหน้าต่างมาตกกระทบอักขระเหล่านั้น มันก็ส่องแสงสีฟ้าอ่อนออกมา อักขระเหล่านั้นค่อยๆ ปรากฏขึ้นบนผนังด้านหลังรูปปั้น เผยให้เห็นแผนที่โบราณที่ชี้ไปยังทิศทางบางอย่าง ชายคนขับรถที่เดินตามมาด้วยความสงสัย เห็นเจ้าตูบกำลังจ้องมองไปที่ผนังอย่างตั้งใจ เมื่อเขาเพ่งมองตามไป ก็ต้องประหลาดใจ เขาเป็นนักโบราณคดีสมัครเล่นที่หลงไหลในเรื่องราวลี้ลับ และเขาก็เคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับวัดแห่งนี้ ว่าเป็นที่ซ่อนของสมบัติโบราณที่หายสาบสูญไปนาน เจ้าตูบรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากอักขระเหล่านั้น มันเหมือนกับเสียงกระซิบจากอดีตการที่กำลังบอกเล่าเรื่องราวบางอย่าง เขาหันไปมองชายคนขับรถ ดวงตาเป็นประกายด้วยความหวังและคาดหวัง ชายคนนั้นยิ้มและลูมหัวเขาเบาๆ เอาละเจ้าตูบ เราจะไปตามหาความลับนี้กัน การเดินทางครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตรายเริ่มต้นขึ้น เจ้าตูบนำทางด้วยสัญชาตญาณอันแหลมคมของเขา ขณะที่ชายคนขับรถใช้ความรู้ทางโบราณคดีในการตีความแผนที่ พวกเขาต้องเดินผ่านป่าทึบ ปีนป่ายโขดหินสูงชัน และเผชิญหน้ากับสัตว์ป่า แต่ทุกครั้งที่รู้สึกท้อแท้ เจ้าตูบก็จะมองไปที่อักขระโบราณที่ปรากฏอยู่บนสร้อยคอของเขา ซึ่งชายคนขับรถเป็นคนนำมาสวมให้ ยิ่งทำให้เขามีแรงฮึกเหิม ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงที่หมาย เป็นซากปรักหักพังของสิ่งก่อสร้างโบราณที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และมอสหนาทึบ ท่ามกลางความเงียบสงบของป่าลึก เจ้าตูบวิ่งเข้าไปในอุโมงค์ที่มืดมิด ชายคนขับรถตามเข้าไปด้วยความระมัดระวัง เมื่อเข้าไปลึกเข้าไปเรื่อยๆ แสงสว่างจากภายนอกก็ค่อยๆ จางหายไป มีเพียงแสงสว่างจากคบไฟที่ชายคนขับจุดขึ้นที่ส่องทาง พวกเขาเดินตามทางแคบๆที่คดเคี้ยวไปมา จนกระทั่งมาถึงห้องโถงใต้ดินขนาดใหญ่ ที่กลางห้องมีแท่นหินตั้งอยู่ บนแท่นหินนั้นมีกล่องไม้โบราณวางอยู่ เจ้าตูบรู้สึกได้ถึงพลังงานที่อบอุ่นและคุ้นเคยแผ่ออกมาจากกล่องนั้น เขารู้สึกว่ามันมีความผูกพันกับเขาอย่างลึกซึ้ง เจ้าทนคำค่อยๆเปิดกล่องออก ข้างในนั้นไม่ใช่ทองคำหรืออัญมณี แต่เป็นม้วนคัมภีร์โบราณที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี ม้วนคัมภีร์นั้นส่องแสงสีทองอ่อนออกมา ขณะที่ชายคนขับรถกำลังจะหยิบม้วนคัมภีร์ขึ้นมา จู่ๆเสียงฝีเท้าก็ดังมาจากด้านหลัง เป็นกลุ่มคนชุดดำที่ถืออาวุธครบมือ พวกเขาปรากฏตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว หลอมกรอบเจ้าตูบและชายคนขับรถเอาไว้ สมบัติเป็นของเรา หัวหน้ากลุ่มตะโกนเสียงดัง เจ้าตูบรู้สึกถึงความอันตราย เขาแยกเขี้ยวและเห่าเสียงดัง แสดงความพร้อมที่จะปกป้องชายคนขับรถและสมบัติโบราณนี้ ชายคนขับรถมองไปที่เจ้าตูบแล้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เจ้าตูบ เจ้ามีหน้าที่สำคัญ เจ้าต้องนำคัมภีร์นี้ไปที่วัดที่เราจากมา ก่อนที่เจ้าตูบจะทันเข้าใจ ชายคนขับรถก็ผลักกล่องคัมภีร์ให้เขา แล้วใช้ร่างกายเข้าขวางกลุ่มคนชุดดำอย่างกล้าหาญ เจ้าตูบได้ยินเสียงต่อสู้ดังตามมา แต่เขารู้ว่าต้องทำตามคำสั่งของชายคนขับรถ เขาคาบกล่องคัมภีร์ไว้ในปาก แล้ววิ่งออกไปจากห้องโถงอย่างรวดเร็ว การเดินทางกลับเต็มไปด้วยความยากลำบากและอันตราย เขาต้องวิ่งหนีกลุ่มคนชุดดำที่ไล่ตามมา เขาต้องหลบเลี่ยงอุปสรรคต่างๆนา